มาทำความรู้จัก Mean Median Mode 3 ตัวสำคัญที่เป็นพื้นฐานกันนะครับ เนื้อหาเป็นยังไงนะไปดูกันได้เลยครับ ในตัว Mean Median Mode นะครับ เรามองกันแบบนี้นะ เราเรียงลำดับข้อมูลกันนะครับ สมมติข้อมูลมี 5 ตัวนะครับ n เนาะ n ตัวนี้คือ 5 ตัวใช่ไหมครับ เรามี 5 ตัวคือ 1 2 2 2 และ 3 เรียงกันแบบนี้นะครับอ่ะมาดูตัวแรกนะครับ คือตัว mean หรือว่า x bar นะครับ เราเรียงข้อมูลใช่ไหม x bar คือเอาผลรวมทั้งหมดก็คือเท่านี้เห็นไหม5ตัวนี้นะครับ มาหารด้วยจำนวนทั้งหมดก็คือ 5 ดังนั้น 1 1บวก2บวก2บวก2และบวก3ได้เท่ากับ 10 นะครับ หารด้วยจำนวนทั้งหมด n ก็คือ 5 เท่ากับ 2 นี่คือ x bar นะครับ ตัวที่ 2 median median ความหมายคืออยู่ตรงกลาง ดังนั้นตรงไหนล่ะที่มันอยู่ตรงกลางนะครับ จากการเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากใช่ไหม1 1 2 2 2 3 ใช่ไหมครับ ตัวตรงกลางตำแหน่งที่ 3 คือตัวนี้ มี 5 ตำแหน่งใช่ไหมตำแหน่งที่ 1 2 3 4 และ 5 ตำแหน่งตรง 3 คือตรงกลางคือตัวนี้ ดังนั้น median ตอบ 2 นะครับ และโหมดคืออะไร โหมดคือมากที่สุดบ่อยๆ ซ้ำๆนะครับ เราเรียงข้อมูลนะ 1 2 2 2 และ 3 ตัว 1 2 2 3 ตัวเนี้ยมากสุด ดังนั้น ตัวโหมดคือตัวนี้นะครับ x bar ภาษาไทยว่าค่าเฉลี่ย median ภาษาไทยว่ามัธยฐาน และโหมดภาษาไทยว่าฐานนิยมนะครับ แปลตรงตัวเลยว่านิยมนะครับ โอเคครับสำหรับเรื่องอันนี้นะครับ Mean Mode Median นะครับ ใครมีคำถามก็ฝากไว้ในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปอื่นๆของทางช่อง SmartResearchThai ของเราในทุกช่องทางด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ